สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้อีกครับวันนี้เรา ไปยามปลาไหลครับใส่บังลันไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะหมานบ่ ไปกับลูกพี่ใหญ่เพิ่นครับอองยาอองยาอองยาพาไป เดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำกันครับไปลุ้นน้ำกัน น้อง เดี๋ยวไปยามปลาไหลกันนะครับผม น้องไหนนี่ปะ นี่ครับน้องนี่แล้วครับ
มีปลายักษ์
เดี๋ยวไป ยามไปลุ้นน้ำกันครับผม ไหนจะใส่ไว้จากหลังนะ หลังเดียวบ่
อันนี้เบ็ด
เบ็ดบ่ เบ็ด
อันหันนี้หลังเดียวบอก
มีบ่เบ็ด บ่ดิ้นเลยแม่นบ่ โอ้ มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน
ไม่จริง ไม่จริง ไปละเอื้อแล้ว
บ่ติดครับบ่ติด
เอื้อนี่
ขณะนี้ก็เวลา6 โมงครับ6 โมงเช้าครับ ขณะนี้เวลา6 โมงเช้าเดี๋ยวมายาม บังลั่นกัน เวลา6 โมงเช้า
เมื่อวานเราเพิ่งมี
บ่โอ้โหแม่มันก็วึงวึงอยู่
โดนเลย
แม่มันท่านได้หนีอยู่ อ๋อ นี่ครับนี่ครับบังลั่น เอาโจมขึ้นมาเอามาลุ้นน้ำกัน
พึ่ง
โอ้โหหญ้าเป็นตามีเป็นตาหลายได้จังสิเนาะ โอ้ นี่ครับ หังพึ่งครับเอามาหวานครับเนี่ย แม่มันยังไตเวิงเวิงอยู่เลย
บุคงบุคคือเลย
เป็นไง กระดิกอยู่บ่ ตึกบ่ ฮะฮะ
บอก คือบ่เข้าอ่ะ บ่เข้า
บ่ข่าวพี่น้องโอ้
ทุบหอย
ผมว่าไปปักไว้อยู่ผุนมั้ง
ฮะ
อยู่ผุนอ่ะมื้อนี้มันหกฟอด เอาผุนลงๆผุนเลย
ปักมันมีหญ้าละแต่ว่า
บ่เอาโล่งๆผุน เดี๋ยวปักไว้ไหมครับ เดี๋ยวแมลงยังไป ยามเมืองไหมครับมื้ออื่นยังไม่ยามเมืองไหม เสือนอดกิน โอ้เดี๋ยวไปปักไว้ไหมครับ ปักไว้ไหมปักไว้ไหม พลาดครับใส่ไว้ตัวเดียวครับปกติเพิ่นบ่เคยพลาดนะปกติครับ ใส่นี่ต้องมีแล้วครับเมื่อละโตสองโตปกติเนี่ย พลาดมาเนี่ย เดี๋ยวปักไว้ก่อน เดี๋ยวมืออื่นยังไม่ยามไหมครับพี่น้องเบ็ดที่ปักไว้ครับเบ็ดที่ปักไว้บังลั่นพลาด เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันครับตัวนี้คาดว่าจะติดครับตัวนี้ โอ้โห ตัวกำลังสวยเลยพี่น้องบ่พลาดโอ้โหแน่นอนอีหลี อือหือได้ มา เดี๋ยวจัดสุก จับดู โอ้โห เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่พลาดเลย เออเฮ้อนี่พี่น้อง นี่ ใส่กำลังงามครับ อือหือ ยังบ่ตายได้พี่น้องเนี่ย โอ้โห มันปักเบ็ดไว้สี่หาล้างก็ได้ครับพี่น้อง อือหือ นี่ครับนี่ครับ น้องน้ำครับ
ใส่ปาก ปลาคอใส่ปลาคอ เนี่ยเบ็ดไอ้เนี่ยเขียด
โอ้ในเงี้ยเขียดไปใช้ไว้เนี่ย
ค่อย
อ๋อหากระใส่บ่
ใส่ไว้
ใช้วัน
มันบ่มากินปลาคอบ่มี
โอ้
บ่มากิน
มัด
หมดแล้ว
โอเคครับถือว่า
หาลัง ที่หาลัง
สำเร็จอยู่ครับพี่น้องโอ้โหหนึ่งแต้มครับตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เอามาขัวมาออมก็ได้อยู่ครับผม โอเค โอ้โหสำเร็จครับสำเร็จคลิปนี้ บางร้านมาเข่าแต่เบ็ดซี่หาล้านนะครับพี่น้องโอ้โห
บ่ใส่หลาย
บ่พลาดเลย
ที่หาลังได้ บ่กินจ้อตัวหนึ่งสองตัวนะ
แมนโอ้โห
ไอ้หลังนี่คันเบ็ดบ่ขาด ไม้อยู่แล้ว
ขาดหลังหนึ่งครับ
เนี่ยใส่ไว้ก่อนนะ
นี่พี่น้องโอ้โห เบ็ดได้ติดเบ็ดบางร้านมาติด แน่นอนในหลีครับแน่นอนในหลี โอเคครับผมคลิปนี้จันสุขขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมถือว่า สำเร็จอยู่พี่น้องสำเร็จ โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ